Toyota Vios ครับ สองพันสิบแปด ครับ ล้อแม็กนะครับ ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะ กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อก สอง ดอกนะครับ เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดห้า อี ฮะ เอาไปเลยนะครับ ขับฟรีถึงเดือนกันยายน แล้วก็ทดลองขับ สิบสี่ วันไม่พอใจเปลี่ยนรถได้ทุกกรณีเลยนะฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ นี่ฮะ เครื่องยนต์นะครับเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับ เป็นระบบผันแปรตัวใหม่แล้วนะครับ คันหน้าคันบนเดิม ซ้ายขวาเดิมหมด ฝากระโปรงเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมดเลย คันนี้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ จัดไปที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง และประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี ห้าหมื่นโลและขับฟรีถึงเดือนกันยายนครับ วางจอง เจ็ด บาท ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน ออกรถวันนี้กันยายนค่อยผ่อนและทดลองขับ สิบสี่ วันครับ ไม่พอใจเปลี่ยนสินค้าได้ด้วยแล้วกันนะครับ รับประกันโครงสร้างทุกคันจ้า